ครับผมพบกับผมหนึ่งนะครับกับเกม poke saga นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมา เปิดให้ดูว่าทีมน้ำนะครับผม ผมไปเจอตัวมาแล้ว ไปอ่าน skill ดูตัวนี้ดี ดีเลยนะครับ ไม่ได้ แต่ต้องเปลี่ยนก่อนนะ คือ ตอนแรกว่าจะเอาไอ้คาร์ดิโอเหรอ เออเออ นั่นแหละ ก็เลยไปเปิดเจอซุยคูนเข้าก็ มาอ่าน skill ดูก็ ถือว่าใช้ได้เลย ถึงเป็นโปเกมอนน้ำนะ แต่คือ มี skill ธาตุน้ำธาตุเดียวนะครับ ที่เหลือก็คือเป็นธาตุน้ำแข็ง นี่คือไร้ธาตุนะครับผม ก็ดูถ้าดี skill ได้นี่โหย ไม่ต้องพูดถึงนะครับ คือ แช่แข็งกันรัวๆเลยทีเดียวนะครับ ก็ อยากรู้ก็อ่านเอาเองนะครับ คือเยอะขี้เกียจอ่านนะครับ ก็จะอ่านเฉพาะ skill ที่ติดตัวมาก่อนนะครับ ส่วนที่เหลือก็ไปอ่านเอาเองคือ บอกว่าดีดีดีมากครับ ก็ ulti นะครับผม สร้างกำแพงคริสตัล เมื่อทีมเราถูกโจมตีจะสร้างความเสียหาย สะท้อนกับศัตรูมีผลสอง turn นะครับ ก็ไม่มี ไม่มีพลังโจมตีนะครับศูนย์นะครับผม ก็ถ้าเปลี่ยนได้ก็ แจ๋วเลยนะครับ แต่ไปอ่านเอา โจม โจมตีด้วยน้ำร้อนนะครับ สร้างความเสียหายธาตุน้ำ Special Attack หากศัตรูอยู่ในสภาวะถดถอยหรือถูกควบคุม สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม พลังโจมตี สี่สิบ นะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนปุ๊บ นั่น เจ็ดสิบห้า ให้ดูแค่นี้ เอ่อ มาคิวต่อไปนะครับผม โจม โจมตี โจมตีศัตรูแบบเดี่ยว สร้าง สร้างแสงที่ เยือกเย็น สร้างความเสียหาย ธาตุน้ำแข็ง Special Attack มีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายถูกแช่แข็งนะครับ ก็แช่แข็งกันรัวๆว่างั้น skill ต่อไปนะครับผม ปล่อยลม อันหนาวเหน็บ โจมตีศัตรูทั้งหมด สร้างความเสียหายธาตุน้ำแข็งนะครับ Special Attack มี โอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรู เป็นน้ำแข็งหนึ่งรอบนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เพิ่มขึ้นสี่สิบ โอเคไปอ่านเอาดูนะครับผม คือเพิ่มขึ้น แบบดีแบบดีแบบก้าวกระโดดเลย โอเคครับ ก็จะ จะยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าแผ่นดิสไม่มีแผ่นดิสก็ เอาไว้มีแผ่นดิสค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับผม ก็บวกก่อนแล้วกัน ก็ จะเอาไปลองเล่นดูนะครับ ว่ามัน จะได้ประมาณไหนนะ ก็จะเอามาใส่ทีมน้ำแข็ง ทีมน้ำแข็งของผมอะไรฮะ เอิ่ม ต้องใช้ไปเท่าไหร่เนี่ย สี่สิบห้าเหรอ อันนี้ก็ยังไม่ได้เพิ่ม อ๋อ ต้องเพิ่มตัวนี้ เจ็ดสิบห้า เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน เจ็ดสิบห้า โอเค ได้มาแล้ว speed ได้มาแล้ว speed พียังไม่ได้ สเปคเดฟก็ โอเคเอาไว้ก่อนนะครับ ก็อัพไปเวลร้อยเลย เพราะว่าอัพทำอะไรก็ไม่รู้นี่คือ คือไม่ทราบเหมือนกัน เพราะว่ายังไม่ได้เล่นนะครับ ไม่รู้ใครมาแอบอัพไว้หรือเปล่า โอเคก็รีคุณสมบัติพิเศษก่อนนะครับ เอาสัก สีม่วงอะไรก็ได้โผล่มาก่อน ขอม่วงหน่อย เอา ก็สุ่มสิบครั้งไปเลย ม่วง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  ไม่เห็นโผล่เลยวะ ปึ๊บ มีมาไหมสีม่วง อ่า โอ้โห อะไรดีล่ะ ทุกรอบเพิ่มพลังโจมตีหนึ่งครั้ง ทุกครั้งเพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสโจมตีฮิต เพิ่มโอกาสควบคุม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อุ้ย จะไม่ถูกโจมตีกายภาพพิเศษ เพิ่มโอกาสควบคุมดีกว่าเนาะ โอเค บันทึกไปเลย เพราะเราสายควบคุม สายควบคุม สายเปลี่ยนแปลง อันนั้นมันฮันเตอร์แล้ว ไม่ใช่ ก็ อัพนี่ไป เพิ่ม ได้เท่าไหร่ สี่สิบเก้าเองอะ skin ลึกลับยังไม่ได้ใส่ใช่ไหม ก็บวกเอาไว้บวกทีหลังแล้วกัน บวกไปเลยดีกว่า เออ skin ติดตัวเนาะ ก็ skin ลึกลับ ยังไม่ได้ใส่ทำไมอ่ะ เออเปิบเดี๋ยวดูก่อน skin ลึกลับนี่ใส่ยาว อันนี้ไม่ใส่ นี่ก็ยังไม่ได้กด รีสายฟ้าก็รีเล่นไป ไม่รู้รีให้ตัวไหนบ้างก็ไปเลย รีไปเยอะ โอเคก็ใส่ skin ลึกลับไปก่อนนะครับ ก็ จะใส่ให้หมดเลยนะคือ ช่วงนี้ก็ไม่ทำอะไรก็ยัดยัดอย่างเดียว แล้วก็ไปฮิว ฮิวไปทับอะไรแล้วเมื่อกี้ โอเคประมาณนี้ใส่ประมาณนี้ก่อนนะครับ เวลสี่นี่ หวง โอเคอยู่ที่พลังอยู่ที่สองล้าน ล้านสองสิเออล้านสอง อยากจะสักสามล้านมีอะไรใส่ได้บ้างไหม อืม อืมไม่เอาไม่เอาดีกว่า ล้านสองนะ ก็ไปทีมเดิมนี่แหละครับไปทีมนี้แหละ โอเคสี่ล้านห้านะครับผม เราก็จะไปลุยกับเพื่อนเลย เราจะมีเลยสักนิดน้อยก่อนนะครับผม สี่ล้านสองนะครับ ก็เท่าๆกันนะนะสี่ล้านห้าเราเยอะกว่านิดนึงนะครับ อ่านี่เป็นทีมทีมอะไรเนี่ย ทีมผสมเหรอ มีบินบ้างมี อะไรต่อสู้โผล่มาเพื่อ เราแช่โดนแช่แข็งเองซะงั้น เราต้องเป็นคนแช่แข็งเขาสิเออ หิวไม่ขึ้นโดนแช่แข็งอีกแล้วแข็งทีละสาม เป็นยังไง ทีน้ำแข็งมันก็ดีประมาณนี้แหละ นี่หาย แข็งอีกแล้ว ไม่ต้องตีกันละ แต่ damage เราไม่ค่อยมีนะ ไอ้นี่ก็แข็งอย่างเดียว ต้องรีต้องรี skill ก่อนนะครับถึงจะ เห็นผลว่ามันแรงขนาดไหน รี skill เสร็จนี่ ยังกับ คนละตัวเลยนะครับผม ลืมโปเกมอนน้ำที่แข็งแกร่งขนาดนี้ได้ยังไง อ้าว ตูม ไม่โดนแช่แข็ง โอ้โห damage เราบาง นิดเดียว จะแช่แข็งกันรัวๆเลยทีเดียว ลูเกียไม่ได้ทำอะไรแล้วมั้งนะ ปึ๊บ เป็นไงลูเกียเอาไงลูเกียบิน ลูเกียบินแล้ว มัน ดูเหมือนคล้ายๆตัวซับนะ เพราะว่า damage มันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ มันเอาไว้แช่แข็ง ไว้สะท้อนการโจมตีอะไรพวกนี้ damage จะไปตกอยู่กับพาเกียมากกว่านะครับ มันคล้ายๆเหมือนตัวซับอะ แต่มันมันก็ไว้เพิ่ม ความเร็วสะท้อนการโจมตีอะไรพวกนั้น แล้วก็ชอบแล้วก็แช่แข็งชาวบ้านเขารัวๆ ต้องรอเปลี่ยน skill ก่อนนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากมายนะ เข้าไปอ่านดูได้แหละ คือต้องเปลี่ยนอย่างเดียว ถ้าเปลี่ยนนี่ damage จะพุ่งพล่านเลยนะครับ น้ำแข็ง ถ้าเราใช้ธาตุน้ำแข็งก่อน เขียนมาแบบ เดียว สามสิบห้านี่ เอาแค่ damage เฉยๆ ไม่ต้องเพิ่ม ไม่ต้องบวกรวมโอกาสแช่แข็งศัตรูอีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แช่แข็งศัตรูกันรัวๆเลยทีเดียว เผาศัตรูคือธาตุน้ำร้อน ใช่น้ำ ใช่น้ำร้อนไหม เออ น้ำร้อนเผาศัตรูได้ด้วยเว้ย นี่อ่ะ ว่าจะไม่กดให้ดูว่าจะให้ไปอ่านเองเลยเชียว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในการแช่แข็งศัตรู อันนี้สะท้อนการโจมตี อันนี้ก็ไม่ต่างกันหรอกคือ เมื่อถูกโจมตีมีโอกาสแช่แข็งศัตรู หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สร้างความเสียหาย Special Attack สองร้อย ให้กับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรู ที่โดนแช่แข็งอยู่ ยิ่งโดนแช่แข็งยิ่งโดนความเสียหายมากขึ้น ก็ถือว่าใช้ได้แบบใช้ได้แบบสุดๆไปเลยนะครับ โอเค ก็ คลิปนี้ก็ มาบอกเฉยๆว่าทีมน้ำได้ตัวแล้วนะครับ นั่นก็คือซุยคูนนั่นเอง จะเอาเซตนี้แหละครับ เซตทีมน้ำ จะเอาเป็นทีมรองเลย จะเอาทีมแฟรี่ออก เอานี่ใส่เข้าไป แล้วทีมล่าสุด ไออีกทีมสามอีก ทีมที่สามก็น่าจะเป็น อ่า ทีมสายฟ้านะ ที่เท่าที่คิดไว้นะฮะ ก็มาดูว่าจะเปลี่ยนแปลงยังไงหรือเปล่า เพราะว่ามีไฟมีน้ำ ทีมที่สาม ก็คือทีมสายฟ้า ถ้าไม่เปลี่ยนนะ หรือไม่ก็เห็นตัวใหม่ๆมาก็อยากได้อีก เปลี่ยนอีก โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็เอาแค่นี้แล้วกันนะครับผม หลับฝันดีครับ